Last night I had a dream about you and I, about you and I.
เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับก็วันนี้อยู่กับผมอดข้าวเพื่อเกมอีกแล้วนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปดูจุดซุ่มยิง ในโหมด 4v4 ในโหมดแรง 4v4 นั่นเองนะครับผมก็ในโหมดแรง 4v4 ใช่ไหมทุกคนจะมีด้วยกันทั้งหมดสายบวกสายแอบสายซุ่มยิงหรือว่าสายดักยิงอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ว่ามันมีอยู่สายหนึ่งที่ทุกคน คงคิดว่ายังไงก็ต้องเล่นอยู่แล้วนะครับผมเป็นสายที่แบบว่าเอาไว้ ซุ่มยิงคนอะไรเงี้ยแบบจุดที่ว่าอยู่มุมสูงแล้วได้เปรียบคนอะไรเงี้ยวันนี้ผมจะมาให้ดูทั้งหมด6จุดแล้วกันนะครับผม ก็ถ้าใครแบบมีจุดที่มันดีกว่านี้ก็ลองแนะนำเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับคลิปเบาสมองบ้างนะครับผมจุดที่1โอเคนะครับผมสำหรับจุดที่1นะครับมาอยู่กันในด่านของเกาะสวรรค์นะครับหรือว่า เมืองโพชินกนั่นเองสำหรับเมืองโพชินกนะครับก็จะมีอยู่ที่ที่หนึ่งที่หลายๆคนอาจจะชอบเล่นบางคนก็อาจจะยังไม่เคยเล่นอะไรอย่างนี้นะครับแต่ส่วนมากก็น่าจะเคยเล่นหมดแล้วครับผมให้เรานะครับโดดขึ้นมาตรงห่วงยางตรงนี้เนาะ โอเคแล้วก็จะมีห่วงยางอีกที่หนึ่งนะครับให้เราโดดประมาณนี้เลยทุกคน แล้วก็จะมีห่วงยางตรงบ้านหลังนี้อีกนะครับให้เราโดดคือมันมีหลายห่วงยางมากถ้าคนไหนที่แบบว่าโดดชอบโดดเลยเงี้ยก็ให้เราใช้ step ซูม scope นะแล้วก็กระโดดขึ้นมันจะไม่เลยนะครับผมก็ขึ้นมาบนหลังคาอย่างนี้ก็สามารถเป็นมุมมองสูงแล้วก็สามารถยิงช่วยเพื่อนได้นะเพราะว่ามันจะทำให้เราเห็นศัตรูได้กว้างขึ้นนั่นเองเห็นปะนี่อย่างเช่นตานี้นะครับผมเห็นปะผมก็สามารถมองเห็นศัตรูได้กว้างขึ้นแล้วก็ยิงแต่ว่ามันก็ยังมีข้อเสียนะครับคือข้อเสียคือมันอยู่ขอบวงนั่นเองแล้วก็จะทำให้วงบีบ เราได้เร็วขึ้นนะครับเราก็จำเป็นต้องโดดลงนะครับผมประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าศัตรูเล่นพื้นที่โล่งแล้วเราขึ้นมาบนเนี้ยยังไงก็ได้เปรียบแน่นอนทุกคนโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับจุดนี้เดี๋ยวเราไปดูจุดที่2กันเลย โอเคนะครับผมสำหรับจุดที่2ก็มาอยู่กัน ที่ด่านเกาะสวรรค์อีกเหมือนเดิมนะครับอยู่ที่โรงงานเนาะหลายๆคน ผมคิดว่ายังไงคนที่เล่นแรง 4v4 ต้องเคยเล่น ข้างบนนี้แน่นอนนะครับมีน้อยคนที่จะไม่เคยเล่นแต่ผมคิดว่ายังไงก็ต้องเคยขึ้นมาเล่นแน่นอนนะโอเคมันก็ต้องอยู่ที่ทีมเราด้วยนะครับถ้าทีมเราขึ้นมาเล่นข้างบนหรือว่าทีมศัตรูขึ้นมาเล่นข้างบนเราก็ ต้องวัดดวงไปนะครับว่าทีมใครจะเหนือกว่ากันแต่ว่าอย่างเช่นเกมนี้เพื่อนเราเล่นข้างล่างเราก็ไปช่วยเพื่อนดีกว่าเนาะดีกว่าขึ้นมานั่งแอบข้างบนอย่างนี้ทุกคนก็ถามว่าตรงนี้มันได้เปรียบไหมได้เปรียบนะเคยมีคนใช้สูตร เอายาทั้งหมดจากเพื่อนมาใช่ไหมก็เป็น8กล่องแล้วก็ปั๊มยาสู้วงข้างบนก็ได้ที่1ก็มีนะสูตรแบบนี้ก็ลองเอาไปใช้ดูกันนะครับผมสำหรับจุดของเมือง โรงงานนะครับเมืองโรงงานอะไรผมวะเนี่ย <laughs> โอเคนะครับสำหรับเมืองโรงงานก็ประมาณนี้กันเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดที่3กันเลย โอเคนะครับผมสำหรับจุดที่ 3 ก็มาอยู่กันที่ ด่านของไอ้นี่นะครับผมของทะเลทรายเนาะน่าจะอยู่ที่เมืองไอ้นี่ปะที่เขียนว่าหาดแต่ว่าตรงที่วงบีบมันไม่มีเมืองเนาะน่าจะอยู่ตรงไอ้นี่นะครับ เมืองที่มันเขียนว่าหาดนะครับผมให้เราวิ่งมาข้างบนนี้เลย แล้วก็ให้เรา วิ่งมากระโดดตรงนี้นะครับผมเห็นปะมันจะเป็นจุดซุ่มยิงคนได้ ถ้าเราหมอบคนก็จะไม่เห็นนะครับ แต่ว่าถ้าเรายืนขึ้นมาก็ยิงคนได้ปะนี่เห็นไหมมันจะแบบเป็นมุมมองที่แบบว่ายิงคนได้แบบ เป็นยังไงมันมองได้กว้างอ่ะทุกคนมันสามารถแบบเป็นมุมมอง ได้กว้างแล้วก็ยิงคนได้ง่ายขึ้นอ่ะเอาง่ายๆ คือเป็นจุดที่ได้เปรียบละกันนะครับผมประมาณนี้แล้วก็มีตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ นี่ตรงนี้จุดหนึ่งที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะกระโดดขึ้นให้ดูนะครับ อาจจะกระโดดยากนิดนึงเนาะ <laughs> เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยขึ้นไปเล่นเหมือนกัน แต่ว่าผมเห็น หลาย ๆ คนชอบเล่นนะครับ นี่กระโดดขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็กระโดดขึ้นมาบนนี้เลยทุกคน เห็นปะมันก็จะได้เปรียบศัตรูนะครับ แล้วก็เราขึ้นไปนอนอยู่บนนี้ เวลาศัตรูวิ่งมาเราก็ลุกขึ้นยิง แล้วก็มีตรงแถวข้างบนนี้นะครับ ถ้าอยู่ฝั่งนู้นเนาะ หลายๆ คนอาจจะชอบเล่น แต่ว่าสำหรับผมผมไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่นะ แบบสายแบบจุดซุ่มยิงอะไรเงี้ยสำหรับคนไหนที่ชอบเล่นจุดซุ่มยิงก็แนะนำแถวนี้เลยนะครับ ผมเป็นอีกจุดหนึ่งที่ได้เปรียบศัตรูเลยอย่างเช่นเกมนี้เหลือ1-1แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะรอให้เขาวิ่งมาแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะนอนแอบอยู่ตรงนี้แล้วกัน ไม่รู้ว่าเขาเห็นผมหรือยังนะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ยิงใครเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะ ฆ่าเขาได้หรือเปล่านะครับ โอเค เหมือนเขาจะวิ่งมาแล้ว เอ้าผมกดปืนลั่นทุกคน เขาน่าจะรู้แล้วแหละว่าเราอยู่บนนี้เดี๋ยวหมอบกัน โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะวิ่งมาหรือเปล่านะครับ เหมือนเขาจะรู้แล้วแหละ โอเค วิ่งมาแล้วลุกขึ้นยิง ปุ๊บโดนหัวเม็ดนึง โอเคเขาหลบได้นะครับ แต่ว่าข้อเสียมันก็ยังมีเนาะ ข้อเสียคือเหมือนเดิมครับผม มันอยู่ขอบวง วงก็ต้องบีบมาเร็ว ยังไงเราก็ต้องจำใจที่จะต้องโดดนะ แต่ว่าถ้า เราเล่นจริง ๆนะครับ มันก็ใช้ได้แหละทุกคน ถ้าเพื่อนเราบวกเราก็สามารถขึ้นมาบนนี้แล้วก็ยิงครบให้เพื่อนได้เนาะ มันก็เป็นจุดหนึ่งที่สายซุ่มยิงควรรู้ไว้เลยนะครับผมใครที่เล่นซุ่มยิงก็ควรรู้ไว้เลยนะครับ โอเคเหมือนเขาจะอยู่ข้างหน้าเรา เดี๋ยวเรามาดูกัน เอ้าปืนยิงไม่ออก โอเค เดี๋ยวผมจะงัดหัวแล้วกันทุกคน ตุ้มไม่ติดหัวอีก โอเคนะครับผม เดี๋ยวไปดูจุดที่ 4 กันเลย โอเคครับผมก็สำหรับจุดที่ 4 นะครับ ก็อยู่ที่ ด่านของแมมมอสนะครับ หรือว่าด่านทะเลทรายเป็นเมืองของแมมมอสนั่นเอง โอเคนะครับผมก็ให้เราวิ่งมาประมาณนี้เลยทุกคน แล้วก็ จะมีที่แถวข้างหน้าผมนะครับ เดี๋ยวผมขอหลบก่อน นี่นี่นี่เดี๋ยวผมจะหลบให้ดูนะทุกคน มันจะสามารถเป็นที่ซุ่มยิงแล้วก็หลบศัตรูได้ด้วยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าศัตรูจะเห็นเราหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ศัตรูตั้ง ice wall อยู่ข้างหน้าแล้วนะ โอเค เห็นปะโคตรเนียน เฮ้ยไม่เห็นเรานะทุกคน ดูดิ <laughs> โดยปกติแล้วถ้าเราอยู่บนโครงกระดูกนะครับ มันจะไม่สามารถลงได้นะ ถ้าลงยังไงเราก็ต้องเห็นศัตรูก็ต้องเห็นเราอะไรเงี้ย แต่เราสามารถแอบตรงนี้ได้เห็นปะเขาไม่เห็นเราทุกคน คือเท่จุดเนี้ยเอ้ยใช้ได้ใช้ได้ทุกคนจุดเนี้ยแอบได้เลยโอเคแล้วก็สามารถโดดตลบหลังศัตรูได้ด้วย โอเคนะครับผมเห็นปะ เรียบร้อยเรียบร้อยผมมาเรียบร้อยไม่ใช่เขานะหลังเข้าโอเคนะครับผมสำหรับเจ้าด่านของ แมมมอสนะครับหรือเมืองของแมมมอสนั่นเองก็สามารถเป็นที่หลบหรือว่าเอาไว้ซุ่มยิงศัตรูได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูจุดที่5กันเลย เอาละครับผมสำหรับจุดที่5นะครับก็มาอยู่กันที่ เรือยักษ์หรือว่าเมืองซานตาลิน่านะครับผมไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่าเพราะว่าผมมองไม่ค่อยเห็นนะเมืองผมไม่ได้กดดูแผนที่นะครับผมก็สำหรับด่านนี้นะครับก็ส่วนมากทุกคนจะขึ้นมาเล่นบนเรือนี่แหละทุกคนโอเคนะครับผมก็ง่ายๆกันเลยขึ้นมาซุ่มยิงบนเรืออะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดที่6กันเลย โอเคนะครับผมสำหรับจุดที่6เนาะก็อาจจะต้องใช้เพื่อนนิดนึงนะครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่ถามว่ามันได้เปรียบไหมมันได้เปรียบนะทุกคนเดี๋ยวผมจะตั้ง ice wall แล้วทำให้ดูนะครับโอเคแล้วก็ให้เพื่อนเราเข้าไปนั่งตรง ice wall นะครับแล้วก็ให้เราเหยียบหัวเพื่อนเราขึ้นไปอย่างนี้นะครับเห็นป่ะทุกคนมันสามารถเป็นมุมมองมองได้ทั้งฝั่งนี้มองได้ทุกฝั่งเลยแต่ผมโดดตกทุกคนเอ้ยชิบหายแล้ว ice wall ก็ไม่มีต้องยิงสู้แล้วแหละทุกคนวิ่งก็ตายเอ้าผมยิงน็อกดาวน์โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นไปให้ดูใหม่นะครับคือมันสามารถ เป็นมุมมองที่แบบว่ามองได้แบบทุกทางอ่ะทุกคน สำหรับมุมมองเนี้ยเดี๋ยวผมจะยิง ice wall แล้วก็ขึ้นไปใหม่ให้ดูนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะดึงเพื่อนผมกันเพื่อนผมน็อกดาวน์นะ โอเคเดี๋ยวดึงเพื่อนก่อนนะครับแล้วก็ให้เพื่อนไปนั่งที่เดิมเลยเดี๋ยวทุกคนดูนะครับว่ามุมมองมันกว้างจริงทุกคนอย่างที่ผมบอกหรือเปล่า โอเคแล้วก็โดดขึ้นไปที่เดิม โอเคนะครับผมแล้วก็มาดูกันเห็นปะมันสามารถมองได้ทั้งข้างในสภาแล้วก็ข้างนอกสภาเลยนะเห็นปะมันสามารถเห็นศัตรูได้หมดเลยนะทุกคนคือมันยิ่งเราอยู่จุดสูงเท่าไหร่เรายิ่งได้เปรียบนะครับแล้วก็สามารถลงได้ด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเห็นปะเราน็อกดาวน์เพื่อนเราก็ดึงเราได้นะครับเราไม่โดนซ้ำด้วยคือแบบมันดีอ่ะทุกคนจุดเนี้ยคือมันโอเคเลยนะสำหรับคนไหนที่เล่นแบบเป็นจุดซุ่มยิงนะครับในโหมด 4v4 ก็ลองมาเล่นได้นะครับเห็นปะตรงเนี้ยอย่างเช่นคนเห็นปะเราก็สามารถยืนยิงได้เลยเห็นปะน็อกดาวน์เรียบร้อยง่ายๆทุกคนแล้วก็โดดลงไปนี่โอเคแล้วก็วิ่งได้ต่อเลยคือมันแจ๋วอ่ะจุดเนี้ยทุกคนโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับก็ถ้าใครมีจุดที่มันดีๆแนะนำกว่านี้นะครับก็ลองคอมเมนต์มานะเดี๋ยวผมจะมาทำไล่ทำให้เรื่อยๆนะครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ไปครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ไปครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับผม